นาข้าวจำนวน ยี่สิบสอง ไร่ของนายแก้วใจคำเกษตรกรตำบลแม่แฝกใหม่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ต้องเร่งเก็บเกี่ยวเนื่องจากใบมีสภาพแห้งหากปล่อยไว้นานกว่านี้ก็จะหักคอร่วงได้รับความเสียหายยากต่อการเก็บเกี่ยวนอกจากนั้นยังต้องเร่งเก็บเกี่ยวเนื่องจากสภาพอากาศแปรปรวนก่อนที่ฝนจะตกซึ่งส่งผลต่อคุณภาพข้าวตามมาทำให้เกษตรกรรายนี้ต้องแข่งกับเวลาค่ะถึงแม้ว่าราคารับซื้อข้าวช่วงนี้อยู่ที่กิโลกรัมละ เจ็ด บาทซึ่งไม่คุ้มกับต้นทุนการผลิต
ผลผลิตปีนี้ซ้ำตกต่ำตัว
ครับ
ก่อนๆได้เห็นให้ไร่ละพัน
ครับ
ปีนี้มันให้หกเจ็ดร้อยกิโลแต่เนี่ย
ครับ
มันบ่ค่อยดีตัวครับมันอย่างใดของสถานการณ์
คือคือนอกจากผลผลิตตกต่ำแล้ว
ครับผม
ราคายังตกต่ำอีก
ราคามันตกต่ำโอ้เจ้านาแย่ขนาดปีนี้
ครับ
เพราะต้นทุนมาอยู่อย่างเก่าอ่ะหรือว่าสูงขึ้นมาอีกอ่ะ
ครับ
หนึ่งปุ๋ยค่ายาอย่างมันก็แพงอยู่ตลอด
ครับ ปีก่อนๆนี่ราคาเป็นไงบ้าง
ราคาที่ผ่านๆมาพอใช้ได้อยู่
ครับ
ราคามันก็พอดีแปดบาทแปดบาทปลาย
แต่ปีนี้
ปีนี้ต่ำกว่าที่สุดอะ
ครับ
ขณะที่รัฐบาลเตรียมจะส่งข้าวขายให้กับจีน ห้าแสน ตันครับเพื่อเป็นการแก้ปัญหาซึ่งคาดว่าจะเริ่มเจรจาได้ในสัปดาห์หน้าโดยเชื่อว่าปริมาณข้าว ห้าแสน ตันที่จีนซื้อจะช่วยผลักดันการส่งออกข้าวไทยในปีนี้ให้เกินเป้าหมายที่ตั้งไว้ เจ็ดจุดห้า ล้านตันและเชื่อว่าจะระบายข้าวในครั้งนี้เนี่ยจะช่วยดึงราคาข้าวในประเทศให้ดีขึ้นด้วยส่วนชาวนาในจังหวัดเชียงใหม่บอกว่าเป็นเรื่องที่ดีครับแต่ว่าควรที่จะดำเนินการให้เร็วกว่านี้เนื่องจากพอถึงเวลาดำเนินการจริงๆข้าวทั้งหมดก็ตกอยู่ในมือนายทุนหมดแล้วซึ่งผู้ที่ได้รับประโยชน์ก็คือนายทุนไม่ใช่ชาวนาครับที่ผ่านมารัฐบาลรับฟังข้อมูลจากหน่วยงานของรัฐเท่านั้นจึงอยากจะให้รับฟังข้อมูลโดยตรงจากเกษตรกรด้วยครับ
ไม่มีเพราะว่า ถ้าโครงการนี้ออกเนี่ยเข้ามาอยู่ที่เกษตรกรแล้วมาอยู่ในมือพ่อค้าหมดแล้ว แล้วใครจะได้ <laughs> เกษตรกรได้ไหมผมว่าในแนวคิดของผมไม่ได้ เหมือนทุกปีแหละ เหมือนทุกโครงการที่มาเนี่ยมันไม่ตอบสนองต่อเกษตรกรแต่ไปเอื้อ แรงไว้ไหมในทุน
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จังหวัดเชียงใหม่มีพื้นที่ปลูกข้าวนาปีทั้งหมด ห้าแสนหนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ไร่ ผลผลิตรวม สามแสนหนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยแปดสิบ ตัน ในจำนวนนี้เป็นข้าวเหนียว หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสิบสี่ ตัน โดยช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคม จะเป็นช่วงเวลาที่เก็บเกี่ยวผลผลิตข้าวนาปีมากที่สุด ขณะที่กลุ่มชาวนาในจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้มีการรวมตัวกันเรียกร้องขอให้รัฐบาลช่วยแก้ไขปัญหาราคาข้าวตกต่ำมาแล้วหลายครั้งค่ะ โดยขอให้มีการรับซื้อข้าวขั้นต่ำกิโลกรัมละ สิบ บาท ซึ่งเป็นราคาที่ชาวนาพออยู่ได้ ควบคุมราคาปุ๋ยยากำจัดศัตรูพืชให้อยู่ในราคาที่เหมาะสม ลดต้นทุนการผลิต และผลักดันให้มีการนำโรงสีข้ามเขตมารับซื้อข้าวในพื้นที่ในราคาที่เป็นธรรม